สวัสดีครับพี่ภูมินะครับคลิปนี้ก็จะมาให้ดูนะวงจรนะนี่เรามาอธิบายนะครับ ยังไม่ใช่คลิปสาธิตนะครับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับวงจรนะฮะ ถ้าไฟดับจะโทรศัพท์ไปหาบอกเจ้าของบ้านนะครับหรือจะส่ง SMS หรือจะแจ้งไลน์ก็ได้นะครับใช้อะไรบ้างนะครับนี่เราให้ดูเลยมีแค่นี้เลยนะครับ มี Arduino Mega นะครับมีเซ็นเซอร์ PZEM 004T นะครับวัดไฟบ้านนะครับซึ่งนี่ ไฟบ้านนะครับเราจะต้องเอาปลั๊กไปต่อกับตัวไฟบ้านเนาะนะครับซึ่งระบบเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงจากไฟบ้านนะครับจะใช้ไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์เป็นแบตแห้งเลยนะครับโดยมันจะเลี้ยงเฉพาะตัว Arduino Mega กับตัวเนี่ยโมดูล 3G นะครับซึ่งเราจะต้องใส่ซิมด้วยนะครับเพื่อให้มันจับสัญญาณเน็ตได้นะครับเมื่อไฟดับเมื่อไหร่ปุ๊บนี่มันก็ยังทำงานอยู่นะเพราะว่ามันใช้ไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่ใช่ไหม นะครับมันก็จะโทรศัพท์ไปเลือกได้นะครับโมดูลนี้ได้ต้องส่งข้อความนะครับหรือโทรออกก็ได้หรือแจ้งไลน์ก็ได้นะครับส่งไปเลยว่าไฟดับแล้วนะครับก็เป็นชุดที่นำไปใช้งานได้จริงนะฮะโดยใช้อุปกรณ์เพียงน้อยชิ้นเอง นะครับโอเค